บินไปเนปาลเห็นเทือกเขาหิมาลัยใกล้แบบนี้เลยแหละพวกเธอ
เผื่อใครจะไปเที่ยวเนปาลนะ ตอนนี้สายการบินไทยแอร์เอเชียมีบินไปกาฐมาณฑุ สัปดาห์ละ 4 วันทุกจันทร์พุธศุกร์อาทิตย์ ใช้เวลาบิน 3 ชั่วโมงเศษๆก็ถึงกาฐมาณฑุประเทศเนปาลละแต่ก่อนใครจะบินแนะนำให้จองอาหารล่วงหน้าไปก่อน เพราะว่าจะช่วยประหยัดได้ถึง 20%
พูดง่าย
ง่ายๆคือจองไปก่อนเนี่ยถูกกว่าซื้อบนเครื่องบินแหละและอีกอย่างนะจองไปก่อนมั่นใจได้เลยว่าอาหารที่เราเลือกมีแน่นอน รวมถึงเราจะได้รับอาหารก่อนผู้โดยสารคนอื่นที่ไม่ได้จองล่วงหน้าด้วยนะ แล้วเวลาจองไปก่อนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาพร้อมกับน้ำดื่มฟรีด้วยจัดไปเลือกไม่ถูกจัดไปทั้งผัดไทยผัดกะเพราไก่เลยจ้ะจองอาหารล่วงหน้าอย่างน้อย 24 ชั่วโมงผ่านเว็บไซต์ของ Air Asia หรือไม่ก็แอป Air Asia Move ส่วนตอนบินนะใครอยากเห็นหิมาลัยชัดๆ แบบนี้ขาไปให้นั่งฝั่งขวา ขากลับให้นั่งฝั่งซ้ายถ้าอากาศดีก็เห็นเอเวอเรสต์ออกมาต้อนรับเลยแหละไปถึงกาฐมาณฑุแล้วอย่าลืมออกมาเดินเล่นด้วยละกัน ในเมืองมีทั้งย่านทาเมลที่ช้อปปิ้งแล้วก็มีเดอร์บาร์สแควร์ด้วย หรือใครอยากเห็นหิมาลัยล้อมรอบก็นั่งรถออกไปนอกเมือง ไม่ว่าจะเป็นดูลิเคลนากากตหรือแม้ก็โพคารา แต่ไปถึงเนปาลทั้งทีนะ อยากให้ทุกคนได้มีประสบการณ์สนุกๆ ด้วยการไป trekking มือใหม่ก็อาจจะเลือก route ประมาณ 4-5 วัน แต่อยากเห็นวิวสวยๆแจ่มๆ จริงๆเนี่ยอาจจะต้องเลือก route ประมาณ 8-10 วันใครอยากมีประสบการณ์สนุกๆ แบบนี้ ลองคลิกเข้าไปจองตั๋วได้กับเว็บไซต์ Air Asia หรือไม่ก็แอป Air Asia Move